เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะ กระทรวงการคลังยืนยันล่าสุด พูดชัดเจนนะคะ แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส2คนทั่วไป ลงทะเบียนทางรัฐได้เงินกี่บาท คนไม่มีสมาร์ทโฟนหรือมือถือ แจ้งชื่อวันไหน ใครรับลงทะเบียนบ้าง สามารถตรวจสอบได้ที่นี่ กับโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท พร้อมให้เช็คสิทธิ์เงิน 10,000 บาทบนเว็บไซต์ govwelfare.cgd.go.th และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดช่องทางตรวจสอบเงินหมื่นจากรัฐบาลสำหรับกลุ่มเปราะบางคนพิการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถเช็คสิทธิ์เงิน 10,000 บาทผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อัปเดตแล้วนะคะจากกระทรวงการคลังยืนยันล่าสุดว่าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 กับประชาชนคนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางรัฐนะคะว่าจะได้เงินกี่บาทและได้วันไหนสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน แจ้งชื่อวันไหนใครลงทะเบียนบ้างนะคะ มาอัปเดตสำหรับโครงการใหญ่ของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ล่าสุดนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมก็คือวันนี้นะคะระบุว่านายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ยืนยันว่าเงิน 10,000 บาทถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอน โดยกรอบการดำเนินการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเฟสแรกดำเนินการแล้วในรูปแบบแจกเงินสดให้กลุ่มเปราะบาง ขั้นตอนต่อไปก็คือกำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนเพื่อเติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วกับแอปทางรัฐ รวมถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ต้องลงทะเบียนต่อไปนะคะ ยืนยันกับทุกคนว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ยังคงเดินหน้าโครงการ และทุกคนจะได้เงิน 10,000 บาท 100% มาอัปเดตสำหรับคนที่ไม่มีมือถือ เปิดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตวันไหน ใครรับลงทะเบียนบ้างนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ระบุว่าการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน โดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐในเดือนพฤศจิกายน 2567 โดยจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ช่องทางการเช็คสิทธิ์เงิน 10,000 บาทผ่านเว็บ GOV Welfare .cgd.go.th กลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์และผลการโอนเงิน 10,000 บาททางเว็บไซต์ ตรวจสอบผลการโอนเงินได้ในวันถัดไปหลังจากวันที่จ่ายเงินนะคะ ประชาชนสามารถเช็คสิทธิ์เงิน 10,000 บาทผ่านเว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 ได้ระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน 67 และ 17 ธันวาคม 67 ตามลำดับนะคะ สอบถามข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติโทรศัพท์ 021092345 กด 1 กด 5 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ สอบถามข้อมูลคนพิการศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และท้ายสุดสอบถามข้อมูลบุคคลล้มละลาย หรือถูกพิทักษ์ทรัพย์โทรศัพท์ 028814999 หรือสายด่วน 1111 กด 79 นะคะ confirm แล้วนะคะ จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันแจกเงินดิจิทัลสำหรับกลุ่มคนทั่วไปได้ทุกคนที่ลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์นะคะ